นี่ครับตะภาคใหญ่ ดูไซดูไซเอ้ยหน้าลงเบ็ดหน้าตกเบ็ดนะครับหน้าตก
แจบ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมต้อมคนทำมาหากินนะครับ ก็ไป เดี๋ยว ผมพาท่านผู้ชมไป ยามเบ็ดนะครับหลังจากที่ผมมาใส่เมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้มาใส่เหยื่อทิ้งไว้อีกนะครับผม ทางเดินก็ เป็นขี้โคลนนะครับโอ้จม ก็ ผ่านที่ได้มารออยู่นี่แล้วนะครับ
ครับ
ว่าอย่างก็
หลังแรกยังยอบไปเนี่ย
ทางแรกยบๆกะ
เอ้ยดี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 ดึงดึงดึง
ไหน
เนี่ยขาวๆก็ฮะเนี่ย โหเดี๋ยวนะ
กอไผ่เอ้ย
นี่
ต้นหญ้า
นี่เนี่ยหลังแรกนี่เนี่ย
นี่
เออ
ไม่ได้ใส่นะฮะ
โอ้ ปุ่นเนี่ยปุ่นนี่ปุ่นนี่
อ๋อแกลลอน
นี่ นี่เนี่ย
อ่ะไปเดี๋ยวเราลงไปดูดีกว่า
เออนั่นเออเออ
แล้วก็พันโอนะครับ
ครับ
ไปเดี๋ยวลงดูกันเลยเพราะว่าพันทีเห็นดึงแล้วนะครับหนึ่งหลัง พันทีลงก่อน
ดึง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 
ดึงอ่ะ
กระตูบนี่นะ
<laughs>
ตู้หลังโคน
เฮ้ยจะฟังจริงไงดิเว้ย <laughs> เดี๋ยวเอาไปลงไปหลุมแล้ว วันนี้ ฝั่งนู้นเราก็ใส่นะครับ แดดเริ่มออกแล้วนะครับผมใช้เวลาพอสมควรนะครับ ถ้าเราดูเบ็ดนะครับอาจจะแสงเยอะไปหน่อย
กินเด้ดิ กินเด้นะ เออห้องซอยเนี่ย
เอา แต่รองเท้าบูทมาแต่ถอดไม่ได้ ออกแล้วออกแล้ว โดนน้ำไหม โอ้ย หายวันเลย ล้างน้ำก่อน โอ้ย
หลังแรกก็เจอซะแล้วนะโอ้
ไป นั่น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 ไปแล้ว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 ปลาอะไรครับปลาอะไรเห็นแต่ไกลๆเนี่ยอยู่ข้างบนดูนะครับเห็นนะครับ โอ้วาด สังขวาดนะ อู้ตัวไซส์สวย จะหลุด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  โอ้ยดูไซส์
โอ้ดู แม่สามขีด
นี่นะครับ คือเบ็ดผมยังไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่าผมจะใส่อีกเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับไป ตัวแรกมาละ นี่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 ครับนี่ครับดูดูหญ้าดูหญ้าดูหญ้านี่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 โอ้โห ปลาอะไรครับผม ปลาอะไรครับ โอ้ตะภาค โอ้โห อุ้ยไซใหญ่ อุ้ยไม่อ่อนแรงแล้วอ่อนแรงแล้ว นี่ครับตะภาคใหญ่ โอ้โห
อู้
โอ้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 
อู้
ครับเราจะถอดของเลยเนาะ
ถอดเลย
มันโดดจากมันเนาะ
มัน
เสียงน้ำไหลอุ้ย อุ้ย นี่น่ะเหนียว
มาครับ
เอาแล้วนะครับ1 2 3 4 5 6 ปึ๊บ โอเค นะครับตรงนี้ ครับ เหมือนมันพันๆอะไรสักอย่าง นะฮะ อุ้ยมีรู้สึกดิ้น อุ้ยคนเหลืองคนเหลืองอีกคนเหลืองคนเหลืองคนเหลือง อุ้ย โอ้ยเกินไม่กลัวแล้ว อุ้ย อ้วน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 โอ้โห โอ้ย ดูไซส์ดูไซส์เอ้ยหน้าลงเบ็ดหน้าตกเบ็ดนะครับหน้าตกปลากดเหลืองนะครับ โอ้โห ดูเข้าคอ เข้าคอครับเข้าคอใกล้หน่อยครับ นี่เข้าคอเลยลื่น ไปแขนนะครับ เดี๋ยวไป เก็บ นะครับ กินแล้วพันหญ้านะครับ
เนี่ย เนี่ยโหลนี่
อุ้ยโล นักป่านนี้นะ อ้วนสั้น
โหเลย เห็นไหม
โล โลหนึ่งอะ
นะ
ติ้วเหรอ
เก้าขีด
บอกเตาแต่สักวันได้นะ
บอถ้าจะเอาแปลมันเจ้ากันมันจะ
โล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 
8 ขีด
พอดีว่าฉากจากเมื่อกี้นะครับผม แบตหมดนะครับ ผมเช็คแล้ว <laughs> แต่ว่าแบตมันเสื่อมนะครับผมทีแรกมันมีตั้งอยู่ 90% นะครับแบตหมดนะครับ ไม่ได้เห็นปลาไม่ได้เห็นฉากปลาตัวนี้ปลาสวาย แล้วก็ กด ค้างน้อย2ตัวคือขออภัยนะครับผมที่เอามาทีแรกผมกะว่าจะปล่อยนะครับแต่มันกลืนตะขอนะครับผม ก็จำเป็นต้องเอามานะครับไม่งั้นจะตายเปล่านะครับ เสียเปล่านะครับปลากดเหลืองก็ไซส์อยู่ ประมาณ โลนะครับ อันนี้ก็ประมาณโลกว่าโลนึงครับผม แล้วก็สวายน้อย สวายตัวหนึ่ง แล้วก็นี่เป็นปลาแดงนะครับผม หนึ่งตัวนะครับไซส์ประมาณ3 ขีด 4 ขีดนะครับปลาแดง แล้วก็สังขวาส ครับผมอ่ะโอเคครับผมสวัสดีครับ